ทำทานสามอย่างนี้ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น หนึ่ง วัตถุทาน ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก เอาที่ไม่เดือดร้อนตัวเอง จะรินน้ำสักแก้วให้ผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ หรือให้อาหารสัตว์ที่บ้าน หรือจะใส่บาตร ล้วนแล้วเป็นบุญจากวัตถุทานทั้งนั้น สอง ทำทาน หมายถึงการให้ความรู้ที่ถูกต้อง เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการอบรมสั่งสอนลูกๆ การทำงานประจำวันที่ทำด้วยความเต็มใจ และเต็มที่เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นมากที่สุด หรือร่วมเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์หนังสือบทสวดมนต์ หนังสือที่มีความรู้ เหล่านี้ก็นับเป็นธรรมทานทั้งสิ้น สาม อภัยทาน ข้อนี้ฟังดูเหมือนจะง่าย แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดได้เหมือนกัน เพราะถ้าเราโกรธ ปักใจไม่ชอบใครไปแล้ว มักจะให้อภัยเขายาก ดังนั้นสิ่งที่ทำได้คือ ต้องปล่อยวาง ให้คิดว่าใครทำอะไรเอาไว้ คนนั้นต้องรับกรรมนั้นเอง ฝึกทำบ่อยๆ จะได้เป็นคนไม่ยึดติด และเป็นอภัยทานไปในตัวด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เราสามารถทำได้ทุกวัน และถ้าทำสม่ำเสมอ เราจะรู้ด้วยตัวเองทันทีว่าสิ่งดีๆนั้นได้เกิดขึ้นกับเราแล้ว และสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้า เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป